สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตรจะมาแสดงวิธีการชำหน่อตัดสด Colocasia นะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ครับไปเดินตลาดมา ตลาดคลองถมพัทยานะครับ ก็ได้หน่อ Colocasia มาสองหน่อครับ ก็ นี่ครับ เป็นหน่อตัดสดนะครับ ขอแบ่งเขามาที่จริงเขาขายเป็นฟอร์มกอแล้วครับ กอละพันกระถางละพันก็มีหลายหน่ออยู่ แต่นี้ขอแบ่งเข้ามาครับ ก็นี่ครับ อันนี้เป็นหน่อ Black coral ครับ ลักษณะของ Black coral ก็ใบแล้วก็ก้านใบจะเป็นสีดำครับ ดำแบบ ดำมากเลย ก็ นี่ครับ Black coral หน่อละหนึ่งร้อยครับ อันนี้ แล้วตัวนี้ก็เป็น อันนี้เป็น Hawaiian punch นี่ครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยเหมือนกันครับ ได้หน่อใหญ่แถมหน่อเล็กมาอีกหนึ่งหน่อสำหรับอันนี้คุ้มมากๆ นี่ครับ ลักษณะของ Hawaiian punch ก็เป็น Colocasia อีกตัวนะครับ ที่น่าสะสม ลักษณะเด่นของเขาก็คือก้านจะเป็นสีแดง ส่วนใบเขาก็จะห่อนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ราคาหน่อละหนึ่งร้อยครับ ได้มา สรุปแล้วเมื่อวาน ได้มาสองหน่อสองร้อยครับ Black coral หนึ่งหน่อแล้วก็ Hawaiian punch อีก สองหน่อครับ หน่อเล็กบวกหน่อใหญ่ อ๋อนี่ครับมาดูวิธีการชำเลยนะครับ ชำหน่อสดเมื่อเราได้รับมาครับ สูตรของผมก็ไม่ต้องอบครับ สูตรนี้รับประกันได้ใบไม่เฉา แน่นอน นี่ครับดินที่ผมผสมไว้ก็มีดินใบก้ามปูผสมกับ กับมะพร้าวสับ ก็อัตราส่วนห้าสิบ ห้าสิบครับ ตามด้วยนี่ครับ ปุ๋ย ละลายช้า เป็นปุ๋ยออสโมโคสครับ สูตรละลายช้า ปุ๋ยตัวนี้อยู่ได้สามเดือนค่อยๆละลายไป แล้วอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นสตาร์เกิลจี สตาร์เกิลจีนี่ก็คือ ช่วยฆ่าหรือป้องกันแมลงในดินนะครับ เพราะว่าดินที่เราเอามาอาจจะมี สิ่งมีชีวิตอาจจะมีแมลงปะปนมา ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ก็แมลงพวกนั้นก็จะ อาจจะทำลายพวกรากพวกโคนต้นได้นะครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนสตาร์เกิลจีนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง นี่ครับรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับชิ้นใหญ่ครับ ตามด้วยดินที่ผสม ก็ใส่ไปประมาณครึ่งกระถางครับ ครับประมาณครึ่งกระถาง อันนี้ใช้กระถางหกนิ้วครับสำหรับชำ นี่ครับวางต้นลงไป อ่าดูเหมือนดินจะเยอะไปก็เอาออกนิดหน่อยนะครับ วางลงไปครับ จัดรากให้ดู ให้เขาไม่ขดอยู่นะครับ จัดรากให้ ดูดีสวยงามนะครับ เพื่อที่รากเขาจะได้เดินต่อแบบ ไม่มีอะไรสะดุด นี่ครับ วางลำต้นให้อยู่ตรงกลางกระถาง นี่ครับ ตักดินใส่ให้เต็ม ก็นี่ครับ ค่อยๆใช้นิ้วเกี่ยดินให้ เรียบครับ ให้ กดดินเบาๆนี่ครับ เพื่อล็อก กดดินเบาๆเพื่อล็อกโคน Colocasia นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น Black coral ก็เหมือนกันครับ ทำเหมือนกันครับ และนี่ครับเมื่อผมชำหน่อโคโลคาเซียลงกระถางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะรดน้ำให้ชุ่ม ครับ รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็นำไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ ตอนนี้ยังอย่าเพิ่งเอาตากแดด ก็ เอาไว้ในที่ร่มประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์รอให้มันแตกใบใหม่ออกมานะครับ เจอใบใหม่ออกมาก็เป็นอันใช้ได้ครับ ในขั้นตอนนี้เราก็สามารถรองก้นกระถางด้วยถาดใส่น้ำด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เขามีความชุ่มชื้นตลอดเวลา ได้มาแบบ ตัดสดรากเยอะมาแบบนี้ รับรองไม่เหี่ยวไม่เฉาแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปกัน หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสาระดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณมากครับ